ท่านผู้ใดบรรลุถึงภูมินี้แล้ว ท่านผู้นั้นย่อมได้ชื่อว่าพระอนาคามีอริยบุคคล เป็นพระอริยบุคคลชั้นที่สามในพระพุทธศาสนา จะไม่กลับมาถือปฏิสนธิในกามาวจรภูมิ คือโลกมนุษย์และเทวโลกอีกเลย ท่านที่จะสามารถบรรลุถึงโลกุตตรภูมิขั้นนี้ได้ จะต้องเป็นผู้บำเพ็ญวิปัสสนาภาวนา ผ่านโลกุตตรภูมิขั้นที่สองมาแล้ว ก็คือสกิทาคามี มีความปรารถนาที่จะบรรลุมรรคผลขั้นนี้ จึงตั้งหน้าตั้งตาอุตสาหะเจริญวิปัสสนาภาวนาให้ยิ่งขึ้นและยิ่งขึ้น เมื่ออินทรีย์ทั้งห้าได้ส่วนสมดุลเสมอกันเป็นอันดีแล้ว เพราะด้วยที่วาสนาบารมีที่ตนได้เคยสั่งสมอบรมมามากเพียงพอ สภาวะแห่งวิปัสสนาญาณก็จะเกิดขึ้นเรื่อยๆ นับตั้งแต่อุทยัพพยญาณเป็นต้นไป จนกระทั่งถึงสังขารุเปกขาญาณ